เอาละครับกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel REBYU Channel นะครับ กับเกม Genshin Impact นะครับผม ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามามีเรื่องพูดคุยเกี่ยวกับไลฟ์ใน patch หนึ่งจุดหก กันนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูเนื้อหาพร้อมกันเลยนะครับ ว่าเขาจะพูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมาดูในเรื่องของรูปภาพนี้นะครับ ที่ทาง Official ได้ปล่อยกันมานะครับ ก็คือเป็นรูปภาพแบนเนอร์ไลฟ์นะครับ ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับว่ารูปภาพนี้เนี่ยมีบอกอะไรกันบ้างนะฮะ โดยไลฟ์นี้เนี่ยน่าจะจัดเวลาประมาณหนึ่งทุ่มตามเวลาบ้านเรานะฮะ แล้วก็โดยที่แบนเนอร์รูปที่เห็นเนี่ยนะครับ เราจะเห็นในเรื่องของจีนแล้วก็บาบาร่าด้วยนะฮะ แล้วก็ยังฝั่งซ้ายเนี่ยยังมีในเรื่องของน้องคลีนะฮะที่เป็นตัวมินิน่ารักน่ารักนะครับ กับตัวละคร Traveler ของเรานะฮะ โดยเรามาไล่ดูในเรื่องของตามแบนเนอร์รูปภาพเลยนะครับ โดยเราจะเริ่มไล่ตั้งแต่คลีนะฮะ แล้วก็บาบาร่า แล้วก็จีนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองมาพูดคุยในเรื่องเพิ่มเติมเกี่ยวกับ patch นี้นะครับ หนึ่งจุดหก ว่าจะมีเนื้อหาประมาณไหนนะครับ เปิดมาด้วยตัวละครน้องเล็กสุดน่ารักนะครับ น้องคลีนะ น้องคลีเนี่ย เอ่อ คือไม่ได้ rerun มาเลยนะครับ นี่เป็นการ rerun รอบแรกของน้องคลีเลยนะครับ ตั้งแต่ตู้ปล่อยมาเนี่ยก็เว้นไว้ยันช่วง หนึ่งจุดห้า เลยนะครับ กว่าจะมาเนี่ยค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับ แล้วน้องคลีเนี่ยก็เป็นในเรื่องของตัว ดี พี เอส ที่ค่อนข้างเก่งนะฮะ แล้วก็ยังมีความน่ารักโลลินะครับ น่ารักมากนะสำหรับใครที่ชอบน้องคลีนะฮะ ก็สามารถที่จะไปกดในเรื่องของตู้น้องได้เลยนะครับ สำหรับใครที่เพชรยังน้อยอยู่เนี่ยต้องรีบๆเก็บแล้วนะครับ หรือว่าต้องเติมยัดนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าน้องคลีเนี่ยจะมาก่อน หรือว่าหลังตัวละครที่น่าจะปล่อยมาใหม่นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นตัวละครอย่างคาซึฮะนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปรอดูพร้อมกันนะครับใน patch หนึ่งจุดหก จริงๆนะในวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับถัดมาเนี่ยเรามาดูลูกสาวตระกูลกันฮิวกันบ้างนะครับ ในเรื่องของจีนและบาบาร่านะฮะ ก็จะมีในเรื่องของระบบ skin เข้ามาด้วยนะครับ เป็นที่ยืนยันแล้วนะครับ จากทางรูปของแบนเนอร์นี้เนี่ยเราจะเห็นในเรื่องของชุดจีนนะครับ ที่มีการเปิดในช่วงของไหล่ด้วยนะครับ แล้วก็บาบาร่าเนี่ยที่จะมานะครับ ได้ยินแว่วๆว่าทางด้านของจีนเนี่ยนะครับจะมาให้ซื้อได้ด้วยคริสตัลเลยนะครับ สามารถเติมซื้อได้นะครับ ซึ่งข้อมูลทางด้านตรงนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพจทางด้านของเซเนโอด้วยนะครับ ที่รวบรวมนะครับในเรื่องของข่าวลือข่าวหลุดนะฮะ Genshin Impact มาให้เราได้นำมาพูดคุยกันนะครับ ทางจีนนะฮะเราจะเห็นว่าเธอเนี่ยเอ่อมีในด้านของการเปิดไหล่นะฮะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เปิดไหล่นะครับแล้วก็มีคนบอกมานะครับว่าประมาณว่าจีนเนี่ยถ้าเป็นในทางด้านของเซิร์ฟยุโรปเนี่ยเขาจะ ยังเป็นชุดปิดไหล่อยู่นะครับ แต่ว่าทางด้านของเอเชียของเราเนี่ยก็จะเปิดไหล่แล้วนะครับ ดูอ้างอิงจากเพจ Official นั่นเอง ส่วนในเรื่องของบาบาร่านะฮะก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนแต่อย่างใดนะครับ ก็มาในแบบตอนที่หลุดกันมาเลยนะครับ จากภาพของทวิตของ Celestia นะครับ ก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนแต่อย่างใดนะครับ ก็ต้องมารอดูกันนะครับ ว่าวิธีได้ของบาบาร่าเนี่ยจะยังมีในอีเวนต์เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับซึ่งจากทางแบนเนอร์ที่กล่าวมานะครับ เราหวังว่าเราจะได้เห็นในเรื่องของตัวละครใหม่อย่างคาซึฮะด้วยนะครับ ซึ่งจะมีผลต่อ patch อินาซึมะอย่างมากเลยนะครับสำหรับพ่อหน้าหล่อคนนี้นะครับ และแน่นอนครับถ้าในเรื่องของตัวละครเขาเข้ามานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวกาชาตัวใหม่ที่เราสามารถนำมาเล่นได้กันด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีหลุดออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับพ่อหนุ่มคาซึฮะนะฮะ กลับมาในเรื่อง story ที่ควรจะมีนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่ามีข้อมูลจากไฟล์เสียงใน patch หนึ่งจุดหก ด้วยนะครับ ว่าจะมีในเรื่องของคาซึฮะเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีความเกี่ยวข้องกับตัวละครเบยโดด้วยนะครับ ว่าเจ๊เขาเนี่ยจะมีเนื้อหาประมาณไหนกับตัวละครของคาซึฮะนะฮะ แล้วก็ quest ในเรื่องของฉีฉีเนี่ยก็ยังจะมีอยู่นะครับ แล้วก็กิจกรรมรูดี้ฮาพาสทุมนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับในเรื่องของมอนสแตนอย่างมากนะครับ แล้วก็เจ้ามังกรดาวลินนะครับ หรือว่า Storm Terror ของเรานะฮะ แล้วก็มีในเรื่องของอลิสแม่ของคลีด้วยนะครับ นี่คือเป็นสิ่งที่อาจจะทำให้คลีเนี่ยกลับมา rerun ในแบนเนอร์ด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวละครอลิสเนี่ยก็จะมีบทพูดในเกมนะครับ แล้วก็ไฟล์เสียงของอลิสเนี่ยจะถูกจัดให้เป็นหมู่ที่ชื่อว่าอลิสนะครับ ไม่ใช่ เอ็น พี ซี นะครับ หรือว่าในอนาคตเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการที่เรานำตัวละครอลิสเนี่ยมาเล่นเป็นตัวกาชาได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของไฟล์ costume นะครับ ซึ่งเราพูดไปแล้วนะฮะ ซึ่งถ้าเราพูดในเรื่องของอีเวนท์ที่มีความเกี่ยวข้องกับเอ่อมอนสแตนนะครับ ผมก็นึกถึงในเรื่องของสมุดเล่มหนึ่งนะฮะ ซึ่งลายเนี่ยเหมือนของคลีมากเลยนะครับ ที่เขาบอกว่าจะได้รับจากอีเวนต์ของรูดี้ฮาพาสทุมด้วยนะครับ แล้วก็เราต้องไปลองดูนะครับว่าถ้ามีในเรื่องของเอ่ออีเวนต์เกี่ยวกับเมืองมอนสแตนจริงๆเนี่ย เราจะได้ในเรื่องของสมุดเล่มนี้มาด้วยหรือเปล่านะครับ นี่คืออีเวนต์ที่คิดว่าน่าจะมีผลต่อเมืองมอนอย่างมากเลยนะครับ ถัดมานะครับเรากลับมาพูดในเรื่องของถ้วยกาน้ำชาของเรานะครับ ที่เป็นระบบใหม่ล่าสุดนะก็คือระบบบ้านของเรานะครับ ว่าจะมีการเพิ่มเติมปรับเปลี่ยนอะไรไหมนะครับ โดยที่ทางทีมงานจากมิโฮโยเนี่ยเขาก็ได้บอกมานะครับว่าในเรื่องของโหลดนะครับโหลดก็คือของเนี่ยเวลาเราใส่ไปเยอะเนี่ยมันจะมีในเรื่องของ limit นะฮะซึ่งเราใส่ไปเนี่ยมันจะมีในจุดของการจำกัดอยู่ทำให้เราไม่สามารถเอ่อเพิ่มเติมของได้นะครับ ทางทีมงานเนี่ยเขาได้บอกว่าเขาจะเอ่อเพิ่มโหลดในตรงนี้นะครับใน patch ในอนาคตนะฮะอาจจะเป็นใน patch ของ หนึ่งจุดหก เลยก็ได้นะครับ ยังไม่หมดนะครับสำหรับเรื่องบ้านๆเนี่ยในเรื่องต่อไปเนี่ยมีในเรื่องของปุ่ม back นะฮะที่สามารถจะ กดกลับมาได้เลยนะครับ เมื่อคุยกับทับบี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะสะดวกในเรื่องของเราสักเท่าไหร่นะครับ เวลาเรากดเนี่ยมันจะชอบกลับไปที่หน้าหลักเลยนะครับ มันจะไม่มีปุ่ม back นะฮะ ซึ่งทางมิโฮโยเนี่ยเหมือนจะรับรู้นะครับ แล้วเขาก็กำลังที่จะปรับในตรงนี้นะครับ ใน patch หนึ่งจุดหก นั่นเอง แล้วก็ในเรื่องของบ้านนะครับ ยังมีในเรื่องของห้องชั้นบนนะ หรือว่าชั้นที่สองเนี่ยที่มันยังไม่เปิดนะครับ ซึ่งใน patch หนึ่งจุดหก เนี่ยทางทีมงานบอกว่าเขาจะเปิดในเรื่องของตรงนี้ให้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับ แล้วก็ทางบ้านเนี่ยจะได้มีพื้นที่ที่เยอะขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่บอกได้เลยว่าชอบมากเลยครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เมื่อเรากลับมาดูในด้านของ trailer นะครับ เราก็จะเห็นในเรื่องของตัวละครอื่นๆนะครับ ที่มาอยู่ในบ้านนะครับ กาน้ำชา ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราเนี่ยอยู่คนเดียวนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเหงาเนี่ย ก็เลยมีคนนำข้อมูลตรงนี้นะครับ ไปถามทีมงานดูว่าตัวละครที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับ สามารถเข้าไปอาศัยอยู่ในอาณาจักรได้ไหมนะฮะ แล้วก็ทางทีมงานเนี่ยแง้มๆมานะครับ ว่าพวกเราเนี่ยจะนำเสนอในเรื่องตรงนี้นะครับเกี่ยวกับ gameplay ของการเข้าอาศัยนะครับ มาให้ผู้เล่นในโปรแกรมพิเศษ Preview เวอร์ชัน หนึ่งจุดหก ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องเลย แล้วนี่นะครับก็คือสิ่งที่คิดว่าเราจะได้เห็นนะครับใน patch หนึ่งจุดหก นะครับ โดยรวมนะฮะ แล้วก็ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องขอบคุณข้อมูลที่มาทุกที่ด้วยนะครับ ทั้งที่พูดถึงแล้วก็ไม่ได้พูดถึงนะครับ อย่างที่มาที่กล่าวถึงเนี่ยก็คืออย่างเพจ ซูเนโอะนะฮะ แล้วก็เพจ Celestia นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายเพจเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์นะฮะที่เกี่ยวข้องไว้ทางด้านใต้ของ description นะครับ เอาไว้ให้เราไปอ่านกันต่อได้นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยต้องลาไปก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม